พันเอกโอเล็ก กอร์ดีเยฟสกี้เกิดในครอบครัวผู้รักชาติของสหภาพโซเวียต พ่อของเขาเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ศรัทธาในสตาลิน เขาเข้าเรียนในโรงเรียนของชนชั้นเรียนมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดของประเทศ ก่อนเข้าไปเป็นสายลับ KGB แต่สุดท้ายโอเล็กตัดสินใจขายชาติเพราะหมดศรัทธาในบ้านเกิดและเชื่อมั่นในเสรีภาพ นี่คือชายที่เป็นตำนานของสายลับ ทั้งเรื่องราวของเขาและปฏิบัติการหนีสุดสถานโลก ไปติดตามเรื่องราวนี้กันเลยค่ะ
โอเล็กอาศัยอยู่ในแฟลตของเจ้าหน้าที่ในพรรคคอมมิวนิสต์ที่มีความเป็นอยู่ที่ดีพอสมควร แตกต่างจากคนโซเวียตส่วนมากที่อยู่อย่างยากจน เจ้าตัวเรียนเก่งพูดภาษาอังกฤษได้ ตอนเรียนหนังสือก็ได้รับการทาบทามจากหน่วยข่าวกรองของโซเวียตที่รู้จักกันในชื่อของ KGB ให้เข้าร่วมทำงานด้วย ซึ่งมีเพียงลูกหลานสายลับและผู้ที่มีศักยภาพเท่านั้นถึงจะถูกชวนเข้า หากใครต้องไปสอบถือว่าไม่ค่อยมีฝีมือเท่าไหร่กระนั้นสิ่งที่ KGB ไม่เคยรู้มาก่อนก็คือโอเล็กแอบฟังข่าว BBC ของอังกฤษทุกคืน เขามักจะคุยกับเพื่อนสนิทเรื่องของโลกภายนอกคอมมิวนิสต์โซเวียต เขามีโอกาสได้อ่านวรรณกรรมตะวันตก ซึ่งสายลับ KGB ต้องอ่านเพื่อจะได้เท่าทันศัตรู แต่โอเล็กยิ่งอ่านยิ่งหลงไหลโอกาสของโอเล็กมาถึงเมื่อเขาผ่านการฝึกของ KGB ถูกส่งไปเดนมาร์ก ที่นั่นเขาชอบกีฬาแบดมินตันและก็เล่นมาอย่างสนุกสนาน ไม่นับสภาพสังคมของเดนมาร์กที่งดงาม ทันสมัย เจริญหูเจริญตา มีเพลงดีๆให้ฟัง มีงานดีๆให้อ่าน ในที่สุดหน่วยข่าวกรองเดนมาร์กก็เข้าทาบทาม ตามด้วยหน่วยข่าวกรองของอังกฤษก็ติดต่อ ในที่สุดหลังครุ่นคิดอยู่นาน โอเล็กก็ตัดสินใจขายชาติเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งสำคัญน่าจะเกิดจากพี่ชายของโอเล็กที่เข้าร่วมใน KGB และมีโอกาสเห็นความเลวร้ายของกองทัพโซเวียตบุกเข้าไปในฮังการีก่อนตรอมใจตาย สิ่งนี้ทำให้โอเล็กเห็นความเลวร้ายของบ้านเกิด ยิ่งต่อมาเพื่อนสนิทเขาที่มักจะคุยกันเรื่องความก้าวหน้าของโลกตะวันตก แปรพักตร์ยิ่งทำให้โอเล็กยินยอมพร้อมใจ เปลี่ยนข้างไปเข้ากับตะวันตกทันที โอเล็กก้าวหน้าในเส้นทางสายลับ เขาย้ายไปเป็นหัวหน้าข่าวกรองที่อังกฤษ และก็ส่งข้อมูลสายลับสองหน้าที่เป็นอังกฤษ แต่ทำงานให้โซเวียตแก่ทางการ MI6 ซึ่งในประเทศประชาธิปไตย พวกเขาไม่ได้ฆ่าสังหารสายลับประเภทนี้ แต่ใช้งานและบังคับให้ส่งต่อข้อมูลปลอมๆให้กับโซเวียตแทนการทำงานของชายคนนี้ก้าวหน้าอย่างมาก จนมีคำสั่งให้เขากลับโซเวียต แม้ทางอังกฤษจะหวั่นเกรงว่าเขาอาจจะถูกจับได้ แต่โอเล็กใจดีสู้เสือเดินทางกลับ เขาพบว่าตัวเองถูกสอดแนม ห้องพักถูกรื้อค้น แล้วก็ติดเครื่องดักฟัง เขาถูกพาตัวไปสอบสวน เจ้าตัวยืนกรานว่าไม่เคยเป็นสายลับสองหน้าให้อังกฤษทั้งสิ้น จากนั้นก็ถูกย้ายกลับประเทศโอเล็กรู้ดีว่ากฎของรัสเซียสำหรับสายลับขายชาติ ก็คือต้องถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม เขาตัดสินใจแจ้งอังกฤษแล้วก็วางแผนหลบหนีทันที อังกฤษส่งสายลับ3รายมาช่วยโอเล็ก เขาทำทีออกจากแฟลตไปนั่งรถไฟก่อนจะโชว์ความเหนือชั้นสลัดสายลับ KGB ที่ตามสอดแนมหลุด แล้วนั่งรถไฟใต้ดินไปโผล่ต่างเมือง รออยู่หลายชั่วโมงจนรถของสายลับอังกฤษมารับตัว โอเล็กซ่อนตัวในกระโปรงหลังขับกันอย่างทรหดยาวไกล ไปทะลุพรมแดนฟินแลนด์ ทีแรกเจ้าหน้าที่ศุลกากรจะค้นรถ หมากำลังจะเห่า แต่สายลับอังกฤษที่พาลูกมาด้วยทำทีเปลี่ยนผ้าอ้อมทำให้กลิ่นของเหม็นรบกวนหมาจนต้องหนีไป กินเวลาไม่นานโอเล็กก็หนีรอดจากโซเวียตเข้าสู่ฟินแลนด์ ย้ายมาอยู่อังกฤษชั่วชีวิต ในเวลาต่อมาลูกเมียก็ย้ายมาด้วย แม้จะมีความพยายามลอบสังหารเขาในอังกฤษแต่ก็ล้มเหลว โอเล็กเกิดเยี่ยงคนโซเวียตผู้รักชาติ แต่เขาทนระบอบคอมมิวนิสต์ไม่ไหวจึงตัดสินใจขายชาติ ขอตายเยี่ยงเสรีชนคนอังกฤษอย่างยิ่งใหญ่
ตำนานของโอเล็กได้รับการเล่าขานจนถึงทุกวันนี้ แต่การลอบสังหารของพวกรัสเซียยังแสบนัก มีผู้แปรพักตร์ปรปักษ์รัฐบาลรัสเซียถูกฆ่าในอังกฤษ แต่ก่อนจะเล่าถึงวีรกรรมนั้น เราจะมาเล่าถึงเรื่องราวของชายที่ได้รับฉายาว่าพระเจ้าซาร์องค์ใหม่ นามของเขาก็คือวลาดิเมียร์ปูติน อาทิตย์หน้าพบกันค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ